คลิกขวา My Com นะครับ ไปที่ Manager ฮะ แล้วก็มาที่ Disk Management นะ แล้วก็มาได C นะครับ นี่คือได C นะของ Windows แต่ยังได E จะเป็น C ROM นะครับ นี่เป็นตัวเก่า คลิกขวา แล้วเลือก Save Volume ครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ทำการแบ่ง ครึ่งๆนะครับ ครึ่งๆแล้วก็แบ่งใส่เลยครับ2 1 3 2 3 2แล้วกด ตัวนี้นะฮะ รอแบ่งได้ครับ มันก็จะเป็น ID ครับ200 ได C 256นะครับ นี่ครับ นี่ได D ได D ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือได C นะครับ นี่คือได D นะ เราคลิกขวาครับ New Simple Volume ฮะ แล้วกด Next ครับ อันนี้คือ ได200 เมื่อกี้นะครับ เราก็จะทำการ next ครับ ได D เราจะสร้างได D ก็จะเป็นได D ขึ้นมา ไม่ต้องกดอะไรครับ next ไปเลยครับ NTFS ก็คือเป็นตัวนี้นะฮะกด next เลยครับ แล้วก็ finish ครับ format ในตัวเรียบร้อยได D ก็จะขึ้นมาครับ นี่คือการแบ่ง partition ใน Windows นะครับ หรือจะแบ่งอีกอย่างหนึ่งก็ตอนที่เสียบ Windows ไปแล้วก็เราก็ไปแบ่ง partition ใน Windows ได้ครับ ในตัว Windows ตอนที่เราจะ set up นะครับ แต่ตอนนี้คือเราแบ่งข้างในด้านในของตัว Windows นะครับ ก็คือเป็น2ไดละได C กับได D นะครับ แล้วกดกากบาทปิดครับ เราไปเช็คใน This PC ฮะก็จะขึ้นมาเป็น2ไดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม การแบ่งได แบ่ง partition อย่างละครึ่งๆนะครับ แต่ถ้ามี 1 เทหรือ 2 เท เราก็สามารถ กำหนดตัวเองได้เลยว่าเราจะแบ่งเท่าไหร่ เป็น 3 ได4 ไดอะไรก็ว่าไป โอเคครับ เรียบร้อยครับผม การแบ่งได